มาครับ ตึกนี้ก็อยู่ตึก สี่สอง ห้องก็จะเป็นห้องขนาดสตูดิโอนะครับ ขนาดเริ่มต้นราคาแบบว่ามี
Today is your day.
Happy birthday day.
Tukwagaliza amazaalibwa.
Happy birthday day. Mukwano Fortunate, may the Lord bless you today. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Fortunate. Happy birthday to you.
นี่ก็จะเป็นมุมอเนกประสงค์หรือว่าเป็นมุมสำหรับเวลาเพื่อนๆมา เยี่ยมหรือว่าอยากจะมาแบบมานอนที่นี่นะฮะก็ สามารถ ปรับเป็นที่นอนได้เพราะว่าทีมงานเจโฮมจัดให้เป็นโซฟาเบดนะฮะปรับนอนได้เลยเดี๋ยวจะ กางให้ดูนะครับ ชึบ สองคนสบายๆครับ โอ้โห นอนเข้าไปดีครับ วิวนี้นะเพื่อนๆแล้วก็มอง นอนดูเน็ตฟง Netflix หรือจะจอยกับ เพื่อนที่นอนข้างๆแบบเอ้ยนอนหรือยังวะ หรือตื่นหรือยังเช้านี้นะครับก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมห้องนอนห้องที่สองเพิ่มขึ้นมาในขนาดไซส์ห้องสตูดิโอนะครับ หลายๆท่านนะครับก็กำลังหา ห้องที่แบบว่าไซส์มินิมอลมินิมอลแล้วก็อยู่ใจกลางอยู่ กลางอ่าแถวแถวสี่แยกรังสิตนะครับก็เดินทางค่อนข้างสะดวกเลยแหละจะไปสนามบินเอ่ยรถไฟฟ้าหรือว่ามอกรุงเทพมธรรมศาสตร์โอ้โห เดินทางค่อนข้างกระชับเวลาสุดๆเลยนะครับ ค่างวดของเขาก็แค่ สามพัน กลางๆเองนะครับมาถัดมาก็จะเป็นมุมส่วนของตัว อ่า ห้องนอนหลักนะครับห้องนอนหลักก็โอ้โห feel เลยแบบว่า feel สุดๆเตียงนะนิ่มๆเด้งๆโอ้โห แล้วก็ คือจบหมดแล้วนะฮะได้ห้องนี้ไปนะครับ เฟอร์นิเจอร์ built-in ใดๆนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้หมดละนะครับจะเป็นมุมอ่านหนังสงหนังสือนะเปิดเพลงคลอเบาๆโอ้โห good feel สุดๆแล้วก็วิวธรรมชาติวิวเพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวพี่ตากล้องแพนกล้องลงมาข้างล่างนะ คือ มันแบบ feeling มันดีอ่ะสุขภาพจิตสุขภาพใจนะฮะเวลาตื่นเช้าๆมานะครับก็จะเป็น ส่วนของพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วก็พื้นที่สีเขียวของเขานะครับก็มี พื้นที่ขนาดใหญ่ด้วยนะฮะก็สี่ตึกก็จะมี สนามเด็กลงเด็กเล่นให้ครบเลยนะฮะ ทั้งเครื่องเล่นเอ่ย fitness room แล้วก็มีห้องสมุดให้นะครับสำหรับนักศึกษาหรือว่าลูกๆหรือคุณพ่อคุณแม่อยากจะไปทำงานนะครับก็มี ห้องให้รองรับนะครับ หลายจุดนะฮะคือสี่ สี่ตึกจะมีให้จุดหนึ่งสี่ตึกจะมีให้จุดหนึ่งฟิตเนสก็จะมีกระจายทั่วไปนะฮะส่วนสระว่ายน้ำจะมีให้ หนึ่งสระนะครับจะเป็นตัว ตึกของนิติตึกหลักนะครับแล้วก็ชั้นล่างจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดไซส์ใหญ่เลยนะฮะก็ไปแบบหลายครอบครัวไปลงเล่นกันได้เลยนะฮะหรือจะเป็นพี่ๆแบบว่า สายสุขภาพนะครับก็สามารถไปจอยไป relax ได้นะฮะ คุณพ่อ วิ่งบนลู่อยู่ชั้นสองของตึกฟิตเนสนะฮะตึก ตึกคลับเฮาส์นะฮะคุณแม่หรือว่าลูกๆ baby ก็เล่นสระว่ายน้ำข้างล่างโอ้ คือแบบ ไม่ต้องการอะไรนะฮะเดินทางก็ใกล้ที่ทำงานหรือว่าใกล้มหาลัยนะครับก็ คือโอเคนะชีวิตนี้ไม่ต้องออกไปไหนละ สบายๆพูดคุยสุดๆอีกด้านหนึ่งของมุม ทีมงานก็เฟอร์นิเจอร์เป็นไงมีองค์วินให้เรียบร้อย <coughs> ขออภัยครับ ชั้นวางหนังสือหนังสือ เพียบนะครับตรงนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ แขกไปใครมาเห็นนะครับก็ไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะครับก็ใส่ตัวนี้นะครับชุดเมนเบรกกงเบเกอร์เดี๋ยวผมติดใหม่ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ใช้ขนาดห้อง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรนะครับก็เป็นขนาดที่เริ่มต้นนะครับแต่ว่าสเปค แน่นสุดๆนะฮะครับถ้าเป็นมื้ออาหารที่เราไปสั่งนะฮะก็เรียกว่าชุด combo เลยล่ะครับ combo set จัดไปนะครับ แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์นะฮะเดี๋ยวผมก็ติดตั้งให้เรียบร้อยหมดแล้วมีชุดโต๊ะอาหารสำหรับดินเนอร์นะครับช่วงเช้าๆหรือว่าช่วงเย็นๆก็สั่ง พวกอาหารมาได้ฮะที่นี่การกินอุดมสมบูรณ์ตลาดมีทั้งหน้าโครงการหลังโครงการนะครับของกินไม่แพงเป็นราคาที่แบบว่าโอ้โหติดดินสุดๆนะฮะแต่ คุณภาพแล้วก็รสชาตินี่โอ้โหห้าดาวเลยครับอร่อยสุดๆนะครับปากซอยของกินร้านรวงร้านอยู่ร้านยา community นี่ถือว่าแบบครบสุดๆนะครับ ชุดโต๊ะตรงนี้นะครับพี่ๆก็ทำเป็นชุด ชุดโต๊ะทำงานไปด้วยเลยก็ได้นะครับก็เคาน์เตอร์ทำกับข้าวเคาน์เตอร์ครัวนะครับเห็นไหมฮะ Feeling นี่เหมือนในหนังอนิเมะเลยนะคือ มันสบายตาครับคือมองไปก็ยิ้มไปฮะนี่ครับเดี๋ยวผมก็ติดตั้งให้หมดแล้วนะครับไมโครวงไมโครเวฟอุปกรณ์พื้นฐานเครื่องใช้ไฟฟ้านะมีให้หมดนะครับตู้เย็นตู้เย็นนะครับอันนี้ก็ของใหม่ป้ายแดงเลยนะครับชุดความจงความจานนะครับติดตั้งให้หมดชั้นวางนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับพี่ๆได้ห้องนี้ไปนะครับไม่ต้องไปหยอดอ่าไม่ต้องไปหยอดตู้ ซักผ้า ข้างหน้าโครงการอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมติดตั้งเครื่องซักผ้าฝาหน้าให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผ้าติดให้เรียบร้อยนะฮะไม่ต้องไปตากไม่ต้องมาตากตรงนี้แล้วนะครับ แอบดูเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านแต่แอบตากตรงนี้นะฮะแต่เดี๋ยวผมติดให้ตรงนี้แล้วนะครับก็ ครบน่าอยู่เป็นไซส์ขนาดพอดีพอดีนะครับแล้วก็อยู่ อยู่ในโซนที่แบบว่าทำเลใช้ได้เลยนะฮะใกล้สนามบินรถไฟฟ้านะครับห้องน้ำห้องน้ำเจโฮมติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะครับชั้นวางสบู่เอยชั้นวางพวกของจิปาถะใดๆนะครับ แล้วก็มุมนี้เจโฮมก็ติดเป็นกระจกบานใหญ่ๆให้เลยนะครับก็บานใหญ่เต็มตัวนะครับสามารถใช้ชีวิตแบบ slow life ในห้องนี้ในคอนโดโครงการแห่งนี้ได้เลยนะครับก็ ส่วน ระบบส่วนกลางหรือว่า <coughs> คลับเฮาส์ต่างๆนะครับเจโฮมก็ทำให้พี่ๆได้ดูอีกคลิปหนึ่งไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริบทภายในห้องห้องนี้นะครับเจโฮมขออะไรได้นะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากได้ห้องนี้อยากเป็นเจ้าของห้องนี้นะครับ เผื่อว่าพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเช่าคอนโดที่นี่หรือว่าเช่าหอแถวนี้นานละนะครับแล้วก็มองว่าโอ้ลุงนี้ฉันซื้อตั้งนานละเป็นทรัพย์สินของฉันแล้วก็ถ้าเกิดว่าฉันย้ายกลับต่างจังหวัดนะครับ ตัวห้องตัวคอนโดของเขาเองนะครับก็สามารถส่งตัวเองได้ด้วยนะครับแล้วเจโฮมจะบอกว่าค่าเช่าคอนโดที่นี่นะฮะ ได้สูงกว่าค่าที่เราไปผ่อนกับแบงก์อีกนะครับห้องนี้ผ่อนเริ่มต้น สามพันห้าร้อย บาทแต่ว่า คือ ยืนพื้น standard คอนโดที่นี่นะครับ เป็นตึกที่แบบว่าอยู่ท้ายโครงการเลยนะครับเขาให้เช่าเริ่มต้น สี่พันแปดร้อย บาทนะครับเฟอร์นิเจอร์ของอของห้องก็จะมีแค่คือคือไม่ได้มีแน่นขนาดนี้นะครับก็เจโฮมก็ เดี๋ยวเจโฮมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าห้อง สี่พันแปดร้อย บาทขนาดเริ่มต้นตึก ตึก F ตึก G นะครับมีอะไรให้มั่งนะครับถ้าเกิดว่าเจโฮมมีรูปก็เดี๋ยวแปะให้ ให้พี่ๆได้พิจารณาความต่างกันนะครับส่วนห้องนี้เจโฮมจัดให้ combo set หมดละนะฮะก็ใช้ชีวิตคือแบบ ให้คลิปอธิบายเลยครับว่าใช้ชีวิต ในห้องนี้นะครับคือแทบไม่ต้องออกไปไหนแล้วนะฮะอาหารการกินหรือว่าจะต้มมะม่วงมาม่าทำไข่ดาวทำอาหารเบาๆ เจ๊งเตรียม prop เตรียมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ครบจบหมดแล้วนะครับเจ๊งขอรายได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ต้นๆนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังหาห้องแล้วก็อยากจะ ได้ ที่พักที่อยู่อาศัยที่ใกล้ที่ทำงานที่ใกล้มหาลัยนะครับเจ๊งแนะนำ ห้องนี้คุ้มค่าสุดๆนะครับสวัสดีครับ